เรื่องย่อละครเรื่อง คุณผีที่รัก ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี
คามินรับบทโดยเก่งชาติชายงามสันผีร้ายที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเพราะทำบาปหนักเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดฆ่าคนบริสุทธิ์มามากมายจึงต้องมาวนเวียนอยู่ที่สุสานรถคามินต้องสร้างพลังโดยการดูดวิญญาณเขากำลังจะจัดการดูดวิญญาณของพีระรับบทโดยพอสสรันสิริลักษณ์ทันใดนั้นก็มีชายหนุ่มในสูทสีเทาสุดเนียบปรากฏตัวมาช่วยเขาไว้พร้อมแนะนำตนเองว่าชื่อแมนสวงรับบทโดยบอสชนกันภูลสิริวงศ์เป็นเจ้าหน้าที่ที่พญายมส่งตัวมาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงดูแลพีระเพราะพีระได้ตายไปแล้วแต่ดวงยังไม่ถึงคาดมีสิทธิ์ที่จะนำวิญญาณเข้าสู่ร่างได้แต่ต้องหาคนช่วยเพราะแมนสวงไม่สามารถช่วยได้พีระอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเลยต้องหาตัวช่วยอื่นจนมาเจอน้ำมนต์รับบทโดยใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์กับข้าวต้มรับบทโดยเด็กชายอินทัศน์เสริมสุขเจริญชัยน้องชายที่ย้ายบ้านมาอยู่ข้างๆบ้านร้างที่พีระกับแมนสวงอาศัยอยู่ น้ำมนต์มีอาชีพเป็นพิธีกรรายการคืนผจญผีถึงแม้เธอจะเป็นคนกลัวผีสุดๆแต่เพื่อหาเลี้ยงชีพเธอก็จำต้องทนโดยมีเอมี่รับบทโดยกีตาร์สิริพิษวิมลโนดเป็นโปรดิวเซอร์และเจ้าของรายการพีระเห็นน้ำมนต์ครั้งแรกก็ถูกชะตาและคิดว่าน้ำมนต์จะเป็นที่พึ่งของเขาได้ที่มหาวิทยาลัยน้ำมนต์ถูกตามจีบโดยอัธชัยรับบทโดยแม็กวีรคณิตการวัฒนกุลลูกชายเจ้าของมหาวิทยาลัยแรกๆน้ำมนต์ก็ยังใจแข็งแต่ก็เริ่มจะโอนอ่อนคล้อยตามอยู่เพราะทุกคนยุว่าอัธชัยรักเธอจริงและด้วยฐานะของอัธชัยก็จะช่วยดูแลให้ชีวิตเธอกับน้องชายดีขึ้นได้การที่อัธชัยมาชอบน้ำมนต์ก็ทำให้พิมพ์ดาวรับบทโดยภัทรานิตวิริยะบำรุงกิจดาวมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมคณะของน้ำมนต์คอมเมนต์และคอยหาเรื่องเพื่อนในกลุ่มยังมีขาเมาส์อีกคนคือลูกโป่งรับบทโดยน้ำใสณัฐทินันกุมชพรที่พร้อมจะเมาส์กับทุกคนไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด วันหนึ่งอัธชัยแปลกใจว่าทำไมน้ำมนต์ถึงพูดคุยอยู่คนเดียวบ่อยๆเลยไปปรึกษาเอมี่เอมี่เลยแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์เทพชูธงรับบทโดยกรกฎธนพัฒน์อาจารย์สักยันต์ชื่อดังและหมอผีพร้อมกับเกียงรับบทโดยปลื้มศิรวิทย์สังวริบุตรหลานชายผู้คอยติดตามรับใช้อัธชัยตกลงจ้างอาจารย์เทพจัดการสะกดวิญญาณของพีระลงหม้ออาคมรุ่งขึ้นที่ริมบึงซึ่งอยู่ติดกับถนนยุทธรับบทโดยทิตินันสุวรรณศักดิ์กับเมซินีรับบทโดยสามาริสาอานิต้าร้อนใจที่ไม่พบศพของพีระยุทธยืนยันว่าในซากรถถูกเก็บกู้ขึ้นจากบึงไปแล้วก็ยังไม่ปรากฏร่างของพีระเมซินียืนยันว่าถ้ายังไม่พบศพก็ต้องตามล่าหาร่างของพีระให้เจอให้ได้มิฉะนั้นชีวิตคู่ของเราจะต้องแยกย้ายไปแก่ตายกันในคุกพีระกับแมนสวงก็ตัดสินใจที่จะไปยังสุสานรถเสี่ยงกับผีคามินเพื่อจะสืบสาวเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนกันแน่แต่ก็ต้องผจญกับผีคามินที่มีพลังแก่กล้ามากจนพีระกับแมนสวงไม่สามารถจะต้านทานไหวพีระกับแมนสวงหนีมาได้อย่างสะบัดสะบอมบุดบิดจะถูกดูดวิญญาณไปที่หมู่บ้านของน้ำมนต์มีรปภเจี๊ยบรับบทโดยพงษ์อนันต์หวังสิทธิเดชคอยดูแลความปลอดภัยรปภเจี๊ยบมาแนะนำตัวกับน้ำมนต์เพื่อจะขอค่ารปภรายเดือนเมื่อน้ำมนต์ถามถึงคนที่อยู่บ้านตรงข้ามเขาจ่ายหรือยังเจี๊ยบก็งงยืนยันว่าเป็นบ้านร้างน้ำมนต์จึงย่องมาแอบดูเห็นในบ้านรกร้างน้ำมนต์จึงนึกย้อนไปถึงอัธชัยที่บอกตนตอนที่เถียงกับพีระว่าอัธชัยมองไม่เห็นพีระเลยน้ำมนต์จึงคิดว่าพีระน่าจะเป็นผีพีระต้องแปลกใจที่พยายามเข้าหาน้ำมนต์แต่น้ำมนต์ก็หนีจนเกิดเป็นสถานการณ์ที่พีระตามตื้อจะขอความช่วยเหลือแต่น้ำมนต์เอาแต่จะหนีน้ำมนต์ต้องพึ่งพระเครื่องสายสิญจน์ผ้ายันเพื่อรับมือกับพีระแต่พอลงมือใช้จริงๆทำให้พีระปวดแสบปวดร้อนพีระจึงยอมรับและอธิบายว่าตนเป็นผีอัธชัยเห็นว่าน้ำมนต์กลัวผีจึงเสนอว่าจะให้อาจารย์เทพมาจัดการและยังจะให้แม่บ้านที่บ้านตนมาอยู่เป็นเพื่อนและช่วยทำความสะอาดบ้านน้ำมนต์เกรงใจพยายามปฏิเสธแต่คุณอาจอ้างว่าไม่งั้นแม่บ้านรายนี้จะตกงานน้ำมนต์จึงยอมแม่บ้านชื่อว่าแจ้วรับบทโดยภัทรนิตแก้วมณีแต่เบื้องหลังของแจ้วก็คือคอยสังเกตการและรายงานความเคลื่อนไหวทุกฝีก้าวของน้ำมนต์ให้อัธชัยรู้คืนนั้นอัธชัยพาอาจารย์เทพและเกียงมาจัดการปราบผีพีระน้ำมนต์ก็ยินดี อัธชัยกับอาจารย์เทพวางแผนให้น้ำมนต์ชวนพีระมาที่บ้านแล้วอาจารย์เทพกับเกียงก็สะกดวิญญาณของพีระมาขังไว้ในหม้อดินลงยันแมนสวงรู้เข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่แมนสวงและข้าวต้มทำให้น้ำมนต์รู้สึกผิดที่จับพีระไว้แบบนี้จึงกลายเป็นน้ำมนต์ต้องมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณของพีระออกจากหม้อลงยันโดยต้องร่วมมือกันบุกไปถึงสำนักของอาจารย์เทพเพื่อขโมยหม้อลงอาคมมาปลดปล่อยวิญญาณของพีระพีระอธิบายเรื่องของตนทั้งหมดให้น้ำมนต์ฟังแมนสวงก็ย้ำว่าพีระเหลือเวลาอีกไม่มากที่จะสืบหาร่างตนเองเพื่อกลับเข้าร่างให้ได้เพราะชะตายังไม่ถึงคาดยังอาจมีสิทธิ์ฟื้นมาใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์อีกได้พีระเริ่มรู้ตัวว่ารักน้ำมนต์เข้าแล้วงานนี้น้ำมนต์จะตัดสินใจอย่างไรและทั้งคู่จะรอดพ้นจากการตามล่าของอาจารย์เทพกับผีคามินได้หรือไม่ต้องติดตามชมในละครโรแมนติกคอมเมดี้คุณผีที่รักทางช่องเจ็ด เอช ดี